โยโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใด เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบแล้ว สวากขาโตเยนะภควตาธัมโม พระธรรมคือศาสนาที่พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นพระองค์ใด ตรัสไว้ดีแล้ว สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์คือผู้ทรงธรรมวินัย ซึ่งเป็นสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นหมู่ใด เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วธัมมยังภควันตังสธัมมังสสังฆัง อิเมสกาเลหิยะถาหังอาโลปิเตหิยาปิปูชยามะ ข้าพระเจ้าขอบูชาอย่างยิ่งซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมทั้งพระสัทธรรมและพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ ข้าพระเจ้าได้ยกขึ้นปฏิปทาไว้ดีแล้วในที่อันสมควรอย่างยิ่งเช่นนี้ สาธุโนพันเตภควาสุจิราปนิพุตโตปี พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นแม้ปรินิพพานนานแล้วก็ตาม ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ซึ่งยังประโยชน์อันยิ่งใหญ่แก่สาธุชนทั้งหลาย ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสกาเลทุกัมปนากะละภูเตปฏิกันหาตุ ขอจงรับเครื่องสักการะปนาการของคนยากทั้งหลายเหล่านี้ด้วย เพื่ออนุเคราะห์แก่ประชุมชนผู้เกิดแล้วในภายหลังด้วย อันห้ากังทิมรตังหิตายาสุขายา เพื่อเป็นประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ มาตาปิกุณังอาหังวันทามิข้าพระเจ้ากล่าววันทาบิดามารดาผู้มีพระคุณโดยความเคารพ คารุอุปัชมายาจริยคุณังอาหังวันทามิข้าพระเจ้ากล่าววันทาครูอุปัชฌาย์อาจารย์ผู้มีพระคุณโดยความเคารพ หันธรรมยังพุทธัมสัพภะคะวะโตบุพพภาคะนะมะกาลังกะโลมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง หันธรรมยังพุทธาภินุติงกะโลมาเส โยโสตถาคโต พระคถาคตเจ้านั้นพระองค์ใด อาระหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองวิชาจรณสัมปันโนเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ สุขโตเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีโลกวิทูลเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งอนุตตโรปุริสธรรมสารถิเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าสัทธาเทวมุสานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมภะคะวาเป็นผู้มีความจำเนินจำแนกคำสั่งสอนสัตว์โยหิมังโลกังสเทวกังสมาละกัง สะพรหมกังสัสสมะพรหมนิงปะชังเทสเทวมนุษย์สังสยังอภิญญากาจิตกัตตวาปะเทเทสิพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใด ได้ทรง ทำความดับทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้วทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวดามารพรหมและหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์พร้อมทั้งเทวดามนุษย์ให้รู้ตามโยธัมมังเทเสสิพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดทรงแสดงธรรมแล้วอาทิกัลยาณังไพเราะในเบื้องต้นมัชเชกัลยาณังไพเราะในธรรมกลางปาริโยสานะกัลยาณังไพเราะในที่สุดตรัสทังสัพพมชะนังเกวลปริกุณังปริสุทธังพรหมจริยังปกาเทสิทรงประกาศพรหมจรรย์คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐบริภูบริบูรณ์สิ้นเชิงพร้อมทั้งอัฏฐะพร้อมพยัญชนะตามหังภควันตังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นตามหังภควันตังศิรสานามามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงเก้า หันธรรมยังธรรมาภิคิ นุติงกาโลมาเส โยโสสวากขาโตภควตาธัมโมพระธรรมนั่นใดเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วสันทิฏฐิโกเป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเองอากาลิโกเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาลเอหิปัสสิโกเป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่าท่านจงมาดูเถิดโอปานานิโกเป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวปัจจตัมเวหิตัมโพวิทุเนติเป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตนตามหังธัมมังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระธรรมนั้นตามหังธัมมังศิรสานามามิข้าพระเจ้านอบน้อมพระธรรมนั้นด้วยเสียงเก้า หันธรรมยังสังมาพินุติงกะโลมาเส โยโสสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า นั้นหมู่ใดปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติตรงแล้วยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้วสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆทรงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใดปฏิบัติสมควรแล้วญาติธรรมได้แก่บุคคลเหล่านี้คือจัตตาริปุริสบุคคาเนียอัฏฐาบุริสบุคลาคู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษเอสภควโตสาวกสังโฆนั่นแหละสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าอาหุเนยโยเป็นสงควรสักการะที่เขานำมาบูชาปาหุเนยโยเป็นสงควรสักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับทักขิเนยโยเป็นผู้ควรรับทักษิณาทานอัญชลีกนานิโยเป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลีอนุตตรังบุญญาเกตังโลกาสะเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่าตามหังสังฆังอภิปูชยามิข้าพระเจ้าบูชาอย่างยิ่งเฉพาะพระสงฆ์หมู่นั้นตามหังสังฆังศิรสานามามิข้าพระเจ้าน้อมน้อมพระสงฆ์หมู่นั้นด้วยเสียงเก้า หันธรรมยังรัตนตยปนา มคาทายโยเจวสังเวคปริกิตัมนะปาลัญจะหนามาเส พุทโธสุสุโธกรุณามหันทโว พระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์มีพระกรุณาดุหวนมหันมาพบ โยจันตสุธรรมพระญาณโลจโนพระองค์ใดมีตาคือญาณอันประเสริฐหมดจดถึงที่สุดโลกัสสปาปูปกิเลสมาทโกเป็นผู้ฆ่าเสียซึ่งบาปและอุบากิเลสของโลกวันทามิพุทธังอาหมาทะเลนะกังข้าพระเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าพระองค์นั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อธัมโมตพีโปวิยตัสสะสันทุโน พระธรรมของพระศาสดาสว่างรุ่งเรืองเปรียบดวงประทีปโยมัคคปากามตะเทนกินนโกจำแนกประเทศคือมรรคผลปรินิพพานส่วนใดโลกุตาโลโยจตุทัตถพีปโนซึ่งเป็นตัวโลกุตระและ ส่วนใดที่ชี้แนวแห่งโลกุตระนั้นวันทามิธัมมังอหมาทะเลนะกังข้าพระเจ้าไหว้พระธรรมนั้นโดยใจเคารพเอื้อเฟื้อสังโฆสุเขตาพยติเขตสันหิโตพระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญอันยิ่งใหญ่กว่านาบุญอันดีทั้งหลายโยติทานสันโตสุขตานุโพธโกเป็นผู้เห็นพระนิพพานตรัสรู้ตามพระสุคตหมู่ใดโลละปะทีโนอริโยสุเมธโสเป็นผู้ละกิเลสเครื่องโลเลเป็นพระอริยเจ้ามีปัญญาดีวันทามิสังฆังอาหมาทะเลนะกังข้าพระเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้น โดยใจเคารพเอื้อเฟื้ออิเจวะเมกัน ตพิปูชเนยกังวัตถุตยังวันทยตาภิสังขตังบุญยังมยายังมะมะสันพุปทวามาโหนตุเวตัสสะปะภาวสิทธิยาบุญใดที่ข้าพระเจ้าผู้ไหว้อยู่ซึ่งพระสุสามคือพระรัตนตรัยอันควรบูชายิ่งโดยส่วนเดียวได้กระทำแล้วเป็นอย่างยิ่งเช่นนี้นี้ขออุปาทวะทั้งหลายจงอย่าได้มีแก่ข้าพระเจ้าเลยด้วยอำนาจความสำเร็จอันเกิดจากบุญนั้นอิทธากถากโตโลเกอุปันโนพระคถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ อะระหังสัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองธัมโมจะเพทิโตนิยานิโก และพระธรรมที่ทรงแสดงเป็นธรรมเครื่องออกจากทุกข์อุปาสามิโกปรินิพพานิโกเป็นเครื่องสงบกิเลสเป็นไปเพื่อปรินิพพานสัมโพธานีสุขปะปะเวทิโกเป็นไปเพื่อความรู้พร้อมเป็นธรรมที่พระสุคตประกาศมยันตังธัมมังสุตวาเอวังชานามะพวกเราเมื่อได้ฟังธรรมนั้นแล้วจึงได้รู้อย่างนี้ว่าชาติปิตุขาแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ชราปิทุกขาแม้ความแก่ก็เป็นทุกข์มรณะปิทุกขังแม้ความตายก็เป็นทุกข์โสกปะทิเล วะทุกข โนนามัสสุปายาสาปิทุกขาแม้ความโศกความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจก็เป็นทุกข์อาปิเยหิสัมปโยโคทุโคความประสบกับไม่ เป็นสิ่งที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ปิเยหิวิปโยโคทุโค ความพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ยัมปิชัมนรติตัมปิทุกขังมีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั้นก็เป็นทุกข์สังขิเตนะปัจจุปาทานขันธาทุกขาว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ขันธ์ห้าเป็นตัวทุกข์เสยทิทังได้แก่สิ่งเหล่านี้คือรูปูปาทานขันโธขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือรูปเวทนูปาทานขันโธขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือ เวทนาสัญญูปาทานขันโธขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสัญญาสังขารูปาทานขันโธขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขารวิญญาณูปาทานขันโธขันธ์อันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณเยสังปริยายะเพื่อให้สาวกกำหนดรอบรู้อุปาทานขันธ์เหล่านี้เอง หาลนะ มาโนโสภควาจึงพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเมื่อยังพระชนอยู่เอวังพาหุรังสาวเนวิเกติย่อมทรงแนะนำสาวกทั้งหลายเช่นนี้เป็นส่วนมากเอวังภาคจปนัสสะภควโตสาวกเกสุอนุสาสนีพหุลาปวัตติ อันหนึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น ย่อมเป็นไปในสาวก ทั้งหลายส่วนมากมีส่วนคือจำแนกอย่างนี้ว่ารูปังอนิจจังรูปไม่เที่ยงเวทนาอนิจจาเวทนาไม่เที่ยงสัญญาอนิจจาสัญญาไม่เที่ยงสังขาราอนิจจาสังขารไม่เที่ยงวิญญาณังอนิจจาวิญญาณไม่เที่ยงรูปังอนัตตารูปไม่ใช่ตัวตนเวทนาอนัตตาเวทนาไม่ใช่ตัวตน สัญญาอนัตตา สัญญาไม่ใช่ตัวตน สังขาราอนัตตา สังขารไม่ใช่ตัวตน วิญญาณังอนัตตา วิญญาณไม่ใช่ตัวตน สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง สัพเพธัมมาอนัตตาติ ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตนดังนี้ เตมะยังโอตินังมหะ พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ถูกครอบงำแล้ว ชาติยาโดยความเกิด ชรามรเนนา โดยความแก่และความตาย โสเกหิปติเทเวหิทุเคหิโสมานาเสหิอุปายาเสหิ โดยความโศกความร่ำไรรำพัน ความไม่สบายกายความไม่สบายใจ ความคับแค้นใจทั้งหลาย ทุกโคตินาม เป็นผู้ถูกความทุกข์อย่างเอาแล้ว ทุกขปะเลตา เป็นผู้มีความทุกข์เป็นเบื้องหน้าแล้ว อเปวัมนานิมัสสะเกวรสะทุขันคัมคัมสะ อัตตกิริยาปัญญาเยธาติ ทำชะไหนการกระทำที่สุดแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ จึงปรากฏแก่เรา ได้ จีรปนิสุตังปิตังภควันตังสรณังคตา เราทั้งหลายผู้ถึงแล้วซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานแล้วพระองค์นั้นเป็นสรณะ ธัมมันจะภิกขุสังฆัญจะ ถึงพระธรรมด้วยถึงพระสงฆ์ด้วย ตัสสะภะคะวะโตสาสนังยถาสติยถาพลังนามาสิกะโลมะอนุปติปชามาสาสโนปฏิปติ อันหนึ่ง จะทำในใจอยู่ปฏิบัติตามอยู่ซึ่งคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นตามสติกำลัง ขอให้การปฏิบัตินั้นๆของเราทั้งหลาย อิมันสะเกวรสะทุขขันคัมสะอัตติ ตะกิกิริยายาสังวัตตตุจงเป็นไปเพื่อการกระทำที่สุดแห่งกองทุกข์ ทั้งสิ้นนี้เถิด